เผยเหตุผลเชลซีไม่สนดึงลูนิน สิงห์ยังเหล่มาบาดัชวิลลี่ ลูกากูคุยนาโปลีลงตัวแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้าวันเสาร์แบบนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กันฝากกด subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไป ห้าหมื่น sub หน่อยทุกคนอยู่ในมือทุกคนแล้วนะฝากไว้ด้วยนะครับผมมามาเริ่มข่าวของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ข่าวเยอะประมาณนึงเลยนะไปเริ่มกันที่ ปีชง <laughs> เมื่อวาน ผมทำไลฟ์ไปแล้วเรื่องของดราม่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็แบบไอ้คนนึงก็แบบคึกคะนองคนนึงก็หิวแสงอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเอนโซฟันเดสแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่านะครับผมแล้วก็บทจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะ คือเรื่องไอ้เรื่องแบบเรื่องร้องเพลงเรื่องไลฟ์อะไรเงี้ยยังไม่จบดีใช่ไหมเอาล่าสุดมีมารายงานจาก บี บี ซี นะครับผมโดยนิซ่าคิงเซล่าเนี่ยบอกว่า เอนโซฟ r นันเดสเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดนะครับผมเนื่องจากขับรถปอร์เช่ฝ่าไฟแดงไปเมื่อคืนนะแล้วก็เอนโซเนี่ย ถูกตั้งข้อหาว่าไม่ให้ข้อมูลนะครับผมกับเอ่อกับตำรวจด้วยนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนะครับผมเอนโซเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดนะระหว่างพิจารณาคดีนะครับผมและรอศาลพิพากษาในวันในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยอาจจะถูกจำคุกนะครับผมในวันที่ สิบเอ็ด กันยาด้วยก็ได้นะครับผมที่เวลส์นะเมืองลาเนลี่นะครับผมก็ เออไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะทั้งเรื่อง เรื่องแบบเออร้องเพลงที่เมื่อวานเล่าให้ฟังไปใช่ไหมแล้วก็เรื่องแบบเรื่องเรื่องขับรถอีกนะครับผมอ้าวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอย่างที่บอกปีชงปีชงนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตเขาเรียกนะเอ่อเรื่องอะไรต่างๆดราม่าอะไรต่างๆของเอนโซเนี่ยจะเป็นยังไงนะอ่ะให้จะให้กำลังใจนักเตะไปพร้อมกันแล้วกันนะครับ จริงๆนะพยายามไม่ไม่พูดเรื่องแบบเรื่องดราม่าเอนโซเยอะเว้ยเพราะจริงๆมันก็คือเรื่องโอเคเรื่องผิดหรืออะไรขอโทษไปแล้วอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะแต่ก็อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอ่ะแต่ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เลยนะก็คือจะเป็นเรื่องนี้นะครับผมรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่าเชลซีเดินหน้านะครับผมหาโกใหม่ด้วยเหมือนกันนะเออเนื้อหาเป็นยังไงนะครับผมแมตต์ลอเนี่ย บอกว่านะครับผมเชลซีเนี่ยตอนนี้อยู่ในตลาดซื้อขายนะครับผมเพื่อจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยโรเบิร์ตซันเชสเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นนั้นในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเอนโซมาเรสกานะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความน่าสงสัยเอ้ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วอนาคตของเปโตรวิชจะเป็นยังไงนะครับผม เขาบอกว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการตัดสินใจนะว่าเชลซีเนี่ยจะมองหาผู้รักษาประตูอีกสักคนหนึ่งที่สามารถลงเล่นแทนและแข่งขันกับโรเบิร์ตซันเชสได้นะครับผมเขาบอกว่าภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาเนี่ยคาดว่าผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยจะต้องนะครับผมโดดเด่นนะครับผมเรื่องของการออกบอลจากแดนหลังแข็งแกร่งแล้วก็กล้าครองบอลด้วยนะครับผมในขณะที่ซานเชสเนี่ยได้แสดงเห็นว่าสามารถทำแบบนั้นได้ในการฝึกซ้อมนะและเชลซีเนี่ยเชื่อว่าต้องการประตูอีกสักคนหนึ่งนะที่โปรไฟล์คล้ายๆกันมาแข่งกับตัวโรเบิร์ตซานเชสด้วยนะครับผม เชลซีเนี่ยไม่น่าจะเล็งเป้าหมายไปที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับผมอย่างคนในรูปนะนั่นก็คือไมค์เมยองนะครับผมอ่ะเมื่อกี้รูปไมค์เมยองนะเขาบอกว่าแต่อยู่ในตลาดซื้อขายนะครับผมสำหรับการที่หาผู้รักษาประตูที่สามารถพัฒนาได้และอาจจะเริ่มต้นนะครับผมฤดูกาลด้วยการเป็นตัวสำรองก่อนที่จะค่อยๆให้โอกาสมาเรื่อยๆแล้วก็เพื่อมาแข่งกับโรเบิร์ตซานเชสอีกทีหนึ่งนะครับผม เออ เรื่องโรเบิร์ตซานเชสเนี่ย สิ่งที่เราเห็นในฤดูกาลที่แล้วอาจเจ็บไปเนาะแล้วก็แล้วก็มีหมูหกเยอะเหมือนกันแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับผมแต่อย่างที่บอกด้วยสไตล์รายการต่างๆอะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้เอนโซมาเลสกาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย ไอตัวโรเบิร์ตซานเชสมันก็อาจจะดีก็ได้เหมือนกันนะลองให้โอกาสดูนะแต่การที่ ก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อยในกรณีที่ว่าเผื่อฟอร์มมันไม่ไม่ไม่คงเส้นคงวาอีกเรายังมีประตูที่ลักษณะคล้ายๆกันโปรไฟล์คล้ายๆกันเล่นได้เหมือนๆกันเนี่ยมาแข่งกันด้วยนะเพื่อเป็นการกดดันโรเบิร์ตซานเชสไปในตัวด้วยเหมือนกันนะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะครับผมว่าจะได้ผู้รักษาประตูคนไหนมานะครับผมทีนี้ เมื่อกี้ที่พูดไปนะว่าเอาแล้วจะหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะอ้าวมีปัญหาแล้วนะครับผมกับยอเย่เปโตวิชนะอันนี้เนี่ยรายงานจากแมตต์ลอเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นิซ่าคินเซล่าของ บี บี ซี นะบอกว่าแมตต์ลอเนี่ยบอกว่า แม้ว่าเปโตวิชนะครับผมจะถูกประเมินไว้สูงยังไงก็ตามนะแต่ก็มีความกังวลนะว่าจะมีความแตกต่างมากเกินไประหว่างเขากับโรเบิร์ตซานเชสนะแล้วตัวมาเรสกาเนี่ยก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมยังต้องรอดูนะว่าเปโตวิชเนี่ยจะออกไปแบบยืมตัวหรือขายขาดนะแต่แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยยืนยันเลยนะครับผมว่าไม่สงสัยอะไรเลยเกี่ยวกับพรสวรรค์แล้วก็ character ของตัวน้องนะ นิซ่าคิเซล่าของ บี บี ซี นะบอกว่าเชลซีพร้อมจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่นะหลังจากที่เสนอเปโตวิชนะครับผมให้กับเจนัวนะและเปโตวิชเนี่ยอาจจะได้อยู่ต่อแต่ตัวเลือกต่างๆเนี่ยกำลังมีการพูดคุยกันภายในนะครับผมหลังจากที่ผ่านการฝึกซ้อมไปสองสัปดาห์แรกภายใต้การคุมทีมของมาเรสกานะ เจนัวเนี่ยเพิ่งขายนะครับผมโยเซฟมาร์ติเนสครับผมให้กับอินเตอร์มิลานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแต่เปโตวิชเนี่ยก็ถูกพิจารณาว่าราคาแพงเกินไปด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขายขาดหรือว่าจะปล่อยยืมนะครับผมสำหรับเปโตวิชนะแต่ก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเดี๋ยวผมคิดว่าเปโตวิชเนี่ย น่าจะเดือดร้อนมากขึ้นหรืออนาคตน่าจะชัดเจนมากขึ้นในกรณีที่ว่าเราเนี่ยไปได้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่มานะครับผมจะบอกมือหนึ่งก็ไม่ได้คนที่จะมาแข่งกับตัวโรเบิร์ตซานเชสแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันอ้าวเพราะฉะนั้นรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของเปโตวิชจะเป็นยังไงนะ แต่ที่เมื่อวานเนี่ยคนที่ถามมาในไลฟ์นะครับผมว่าเอ้าแล้วตัวนี้ล่ะเชลซีสนใจจริงหรือเปล่ากับอังเดลูนินนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่แล้วก็แมตต์ลอนะครับผมมีการบอกว่ายังไงนะบอกเอ้ยเชลซีเนี่ยไม่ได้สนเลยด้วยซ้ำนะครับผมเพราะอะไรอ่ะไปเริ่มกันที่โรมาโน่ก่อนนะครับผมในเรื่องของอังเดลูนินนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกป้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะครับผมว่ารอการตัดสินใจของมาดริดอยู่นะซึ่งขึ้นอยู่กับอนาคตอย่างที่บอกนะขึ้นอยู่กับอนาคตของอังเดลูนินนะครับผมและอันเชลอตติเนี่ยและทีมงานเนี่ยก็ชื่นชอบเกป้าในฐานะนักเตะนะครับผมรวมถึงความเป็นมืออาชีพอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่เคยบ่นอะไรเลยนะครับผมและเรอัลมาดริดเนี่ยอาจจะเอาเกป้ากลับไปนะในกรณีที่ว่าขายอังเดลูนินไปแล้วนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงอังเดลูนินกันต่อนะมีการบอกว่าจากโรมาโน่เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากเชลซีเลยสำหรับอังเดลูนินนะครับผมจนถึงตอนนี้นะหัวข้อเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือว่าเกป้าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรอัลมาดริดมากที่สุดนะครับผมในกรณีที่ว่าอังเดลูนินเนี่ยย้ายออกไปนะครับผมและเกป้าเนี่ยได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการนะกับอาวิทีฮัตไปนะครับผมแต่ยังรอมาดริดอยู่ด้วยเหมือนกัน มันก็จะเป็นเหตุผลนะว่าทำไมเชลซีเนี่ยเออเขาเรียกนะทำไมถูกเชื่อมโยงกันเพราะว่าอย่างที่บอกเกป้าเนี่ยรอรอเรอัลมาดริดอยู่นะครับผมแล้วก็อนาคตของอังเดลูนินเนี่ยน่าจะชัดเจนนะว่าจะย้ายไปที่ทีมไหนแต่อย่างที่บอกนะมีคนก็โยงมาว่าเอ้ยมันอาจจะมาเกี่ยวกับเชลซีหรือเปล่าแมตต์ลอก็มายืนยันนะบอกว่า มีการเล่นข่าวจากที่สเปนนะครับผมบอกว่าเชลซีกับอังเดลูนินเนี่ยสนใจนู่นนี่นั่นจะดึงมาจากมาดริดนะแต่แมตต์ลอบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่โปรไฟล์ของผู้รักษาประตูที่เชลซีกำลังมองหาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็คือชัดเจนนะว่าไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจจะดึงอังเดลูนินมาร่วมทีมนะครับผมเพราะว่าเรื่องของอ่ะเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะการครองบอลออกบอลจากแดนหลังอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เชลซีเนี่ยกำลังมองหาจากผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่อยู่ด้วยเหมือนกัน ใช้มือหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ก็เอาคนที่จะมาแข่งแล้วกันคนที่จะมาแข่งกับโรเบิร์ตซันเชสแล้วกันแต่อังเดลูนินเนี่ยพูดได้เลยจากแมตต์ลอว่าไม่ใช่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าอังเดลูนินเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนนะครับผม อ่ะพอแบบพอบอกสไตล์มาแล้วเนี่ยเอาแล้วคนนี้มีหวังหรือเปล่านะครับผมอยากได้มาตั้งนานแล้วนะกับจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมแล้วก็นิซ่าคินเซล่าของ บี บี ซี นะครับผม โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะนำผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามานะครับผมเพื่อมาแข่งกับโรเบิร์ตซันเชสที่จะเริ่มต้นฤดูกาลในฐานะประตูมือหนึ่งนะครับผมท่ามกลางที่มีข่าวนะกับคนในรูปนะครับผมนั่นก็คือจอร์เจเอ่อจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับผมก่อนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีเนี่ยอยากจะได้ผู้รักษาประตูที่มีจุดแข็งทางด้านการออกบอลด้วยนะครับผมแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของ บี บี ซี เนี่ยบอกว่าจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับผมของเบนฟิก้าเอ้ยของบาเลนเซียโทษทีของบาเลนเซียนะครับผมแล้วก็ฟิลิปยอร์เกนเซนนะคนในรูปนะครับผมของเบียริวเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเหมือนกันนะครับผม สองชื่อนี้เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าเอ้ยชอบชอบนะโดยเฉพาะเนี่ยมามาดัชวิลลี่นะครับผมในยูโรเนี่ยโอ้โหเซฟกันขี้แตกเลยนะสถิติเซฟก็ดีที่สุดด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีกับมามาดัชวิลลี่จะจริงแท้แค่ไหนนะครับผมรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะ โอเคเอาก่อนจะไปที่สี่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากจารุก้าดิมาซิโอนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนาโปลีกับลูกากูตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วนะครับผมที่สัญญาสามปีนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมกำลังเจรจากับเชลซีนะครับผมเรื่องราคาเนี่ยสามสิบห้าล้านยูโรนะแต่นาโปลีเนี่ยต้องการที่จะจ่ายน้อยกว่านั้นนะครับผม เรามาจากไหนไม่รู้นะฟลอริออนเพเทนเบิร์กของสกายยามานีเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งนะครับผมว่าลูกากูเนี่ยจะย้ายไปที่นาโปลีในซัมเมอร์นี้นะและการเจรจาเนี่ยยังดำเนินต่อไปซึ่งลูกากูเนี่ยกำลังรอ step ต่อไปอยู่นะครับผมเชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับผมแต่นาโปลีเนี่ยอาจจะจ่ายก้อนแรกในตอนนี้เนี่ยได้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นนะครับผมแล้วอย่างที่บอกนะไม่ว่าจะการตกลงจะเป็นยังไงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับการย้ายทีมไปของวิกเตอร์โอซิมเฮมที่ตอนนี้เนี่ยสนใจจะย้ายไปที่เปแอสเชด้วยเหมือนกันนะครับผม ต้องรอดูอย่างที่บอกต้องรอดูนะครับผมว่า การขายเนี่ยมันโดมิโนเยอะมากนะเว้ยอันเดรูนินย้ายเกป้าอาจจะย้าย วิกเตอร์ซิมเฮมย้ายลูกากูก็อาจจะย้ายแล้วมันเนี้ยมันโอ้โหมันมันมันเกี่ยวดองมันโดมิโนกันเยอะเหมือนกันนะครับผมมันเชื่อมกันเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับดีลพวกนี้นะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมลูกากูจะเซ็นสามปีกับนาโปลีจริงหรือเปล่ารอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงนี่หน่อยโอ้โหหัวแดงมาเลย <laughs> อ่ะรักษาสัญญานะครับผมก็กับมาร์คุคูเรย่านะก็เคยพูดไว้ว่าถ้าสมมุติว่าได้แชมป์ยูโรนะครับผมจะย้อมผมแดงแล้วก็ย้อมจริงด้วยคนจริงอ่ะคนจริงนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าผมสีแดงเนี่ยบนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นยังไงตอนเปิดฤดูกาลนะครับผมตอนที่ใส่เสื้อกับเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับมาร์คุคูเรย่านะครับ โอเคส่วนข่าวเมื่อวานเนี่ยที่เล่าให้ฟังไปนะว่า เชลซีสนใจอันเดสเปเรล่านะครับผมล่าสุดรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับผมอันเดสเปเรล่าเลยไม่ได้เรื่องจริงเลยนะครับผมอ่ะสั้นๆประมาณนี้มาเล่าให้ฟังนะสำหรับคนเมื่อวานที่บอกผมพูดไปแล้วนะว่าลือแต่แมตต์ลอเนี่ยมาย้ำอีกทีนึงนะว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมอ่ะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะว่าอันเดสเปเรล่าเนี่ยจะย้ายไปที่ทีมไหนแต่ไม่น่าจะมาเชลซีแล้วนะครับผม โอเคเอาไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมกับเอ็นโกโลเอ็นโกโลกองเตะนะครับผมอันนี้เป็นรายงานนะจากโรมาโน่นะครับผมบอกว่าตอนนี้นะเวสต์แฮมนะครับผมจริงๆทั้งโรมาโน่แล้วก็เดวิดออนสตีนเลยนะบอกว่าตอนนี้เวสต์แฮมนะครับผมยื่นซื้อนะยื่นซื้อเอ็นโกโลกองเต้ไปที่อัลอิติฮัดนะครับผมแต่อัลอิติฮัดเนี่ยเหมือนว่าจะไม่อยากขายว่าแล้วก็มองว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเลยด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายกองเต้จะได้กลับมาที่พรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะถ้ากลับมาก็อย่างที่บอกนะครับผมอย่าเก่งกับทีมกูเท่านั้นเองนะครับผมไปเก่งกับทีมอื่นได้แต่อย่าเก่งกับเชลซีแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมอ่ะคิดเห็นไงข่าววันนี้นะอ้าวไม่สนดึงลูนินแล้วนะเหตุผลโปรไฟล์อะไรต่างๆไม่ตรงกันอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ยังเหล่มามาดัชวิลลี่นะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ลูกากูคิดว่าจะย้ายไปจริงหรือเปล่าสามปีคิดว่ายังไงนะครับผมคิดยังไงกับคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย